ใจให้อาจารย์พอดีมี FC โอนมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องพอไหวคนเดิมนะครับเนาะบัดนี้
สมทบสร้างหอปู่หรือว่าสร้าง
อันนี้กล้าได้นำ
ศาลย่าครับ ที่ว่ากำลังปั้นรูปย่าอยู่ครับผม
ปัจจัยจาก
แต่
FC มาถวาย
บางท่านเพิ่นก็โอนมาโดยตรงแต่ส่วนนี้เพิ่นว่า
พระอาจารย์โต้งนะครับเนาะ
อยากร่วมทำบุญกับกาพารวย ว่าก็มี FC คุณวิไลลักษณ์นี่ช่วยค่าน้ำมัน500 บาทครับผมเพิ่นก็ทำบุญ1,000 บาทนะ เดี๋ยวรายชื่อเดี๋ยวผมจะอ่านไว้ท้ายคลิปเนาะก็จะได้มอบให้ พระอาจารย์เลยครับผม เป็น 2,700 บาทครับผม
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้ อโยมพ่อโยมแม่ วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังเกปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
เอา FC นะครับเนาะที่นั่นก็ รับเอาผลบุญกับ
จันโทปรโส
ไปพร้อมกับกาพารวยนะครับเด้อกาพารวยก็ได้มาถวายให้ปัจจัยให้แล้ว
ยะถามณิโชติรโส ยะถา
นะครับเนาะ
อภิวาทนาสีริ
สาธุสาธุสาธุ
สมาธิเฮ็ดจิตให้มันแข็งกว่าเก่าแข็งขึ้นมาคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามันใกล้มือแล้วแม่พ่อ
แม่นแม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับ
ถ้าจิตมันอ่อนมันก็สิมันจิตมันบ่นิ่งหรอกมันบ่แม่นน่ะว่าง่ายๆถ้าจิตบ่นิ่ง
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
แล้วสิเป็นตัวเลขที่ว่า มันบ่สิบ่งามบ่แม่นจังซี่นะ
ครับครับ
พยายามเฮ็ดให้มันนิ่งๆ จับใส่เอา
ครับอันนี้ก็
ครับแม่นจับใส่เอา
เพิ่นอาจารย์บ่ได้บอกเลขนะครับเด้อ
จับเอา
น้อยบ่ได้บ่จ้า
อันเพียงแต่ว่าเป็นแนวทางซื่อๆครับ
น้อยก็ได้
อ้าวน้อยตัวใดก่อน
ฟัน มาก่อนครับตัวหนึ่งครับเพิ่นฟันก่อนครับเอาไปว่า
97 ตัวเดียวโคโลบ่
น้อย 97
ฟัน
จ้า
ฟัน
ขอบคุณค่ะ
เห็นบ่
สำหรับน้อย
ครับมีน้อยมีเล่าอีกนะครับเนาะ
สำหรับ
<laughs> น้อยถามทางนั้นบ่
น้อยครับ
นี่ครับ
น้อย 97 97 เอาผมก็ได้ยินว่าถือมา
ส่วนอีกที่เหลือนะครับเนาะให้ติดตามคลิปต่อๆไป
หลายงวดแล้วน้อยถือมาหลายมือแล้ว
เดี๋ยวพอไว้คนเดิมที่ มาติดตามให้เนาะครับเนาะ
อันนี้เพิ่น
คือเป็น
อาจารย์เพิ่นน่ะ
ขออนุญาตเด้อครับอาจารย์
มือ วันที่ เท่าไหร่อาจารย์
วันที่14ว่ะ
วันที่14ครับเอ้านี่แหละครับ
ครับ ตัวเลขความที่ว่าลูกเขียนมาให้ครับ
ครับ
ตัวเลข3 มื้อคือเก่านั่นล่ะ
ครับครับ
วันที่ 14สิค่อยสิปล่อยบ่จ้า
วันที่ 14คือสีมาตาม2ตัวสุดท้ายคือวันที่14นะครับอันนี้
แม่น
น้ำมนต์3 มื้อ
เลขตัวนี้เลขเดินนะครับเด้อเดินหนามาก่อนเดินหนามาก่อน
3 มื้อ 3 มื้อ
เลขเดินหนามาเป็นตัวนี้ครับแต่ว่าบัดนี้
3 มื้อระบาดนี้ มันเป็นเลขตัวเดียวกันตัว
ตัว2ตัวสุดท้าย
แสดงว่าผู้ใดก็ว่าอยู่ว่า
คอยติดตามอีกนะครับเนาะ
มัน
อันนี้คือเป็นของพระอาจารย์โต้งครับเพิ่นให
ล้าน หนึ่งสิมีอยู่หนึ่งล้านที่ว่า 3 มื้อจะตร้ง
เลขเดินนาครับเพราะไว้บอกว่าเลขเดินนามาก่อนนะครับเด้อตัวนี้ครับเลขเดินนามาก่อน
เลข3 มื้อมันจะตรงกันขนาดนั้นตัวเลข
ผู้ใดที่เขามาชมคลิปพอไหวคนเดิมแล้วก็
อันนี้ลูกก็บ่รู้หรอก มันเป็นไปแล้ว
ให้ใช้วิจารณญาณการรับชม เป็นหยังเสียให้เก็ตมาตัวเดียว
งวดนั้นได้ยังไปงวดยังไง งวด 579
เก็ตตัวนี้มีที่มาที่ไปเด้อครับเด้อ เป็นเลขเดินหน้าก่อนครับเลขเดินหน้าก่อน คันผู้มักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอไหวคนเดิมเลยนะครับเด้อพอไหวคนเดิมกับสิติดตามอีก2ตัวสุดท้าย มาให้นะครับเนาะคือมื้อนี้แวะมาหาเพิ่นอาจารย์ตรง
มันสอง
เพิ่นก็เลยว่าเอาเดินหน้าไปก่อน
งวดแล้วเนาะ
ย่างไปก่อนนะครับเนาะ
สองงวดแล้วแม่ที่ว่ามันสามตัว
ย่างไปก่อน ให้ต
สามัตัวตรงๆเนาะ
วนี้ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
องค์หนึ่งก็ แม้อาจจะบ่ถูกแต่ผู้มันถูกที่ว่าเห็นนักขันน้ำมนต์น่ะมันถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนี่ย
อย่าลืมครับมื้อวันที่ 14 พอไหวคนเดิมที่ตามมาให้อีกครับ ที่ตามอีก2ตัวสุดท้ายครับเดี๋ยวนี้กำลังเดินทางอยู่ครับ
เราเลขมัน มัน
เดินทางไปนะครับเนาะ
นี่หมดเนาะ มันนั่นสามตัวทั้งสองตัว
ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนี่คือตัวเป็นตัวเลขที่ว่า
โยมมันท่านถือหลาย
เป็นเลขเดินนาครับเลขเดินนาครับนะครับเนาะ
ว่ามัน
แล้วสิย่างอีก2ตัวสุดท้าย
ของตัวเลข พลาดนี่ดีตัวแม่ครับพลาดหมายถึงว่า
เอาตัวเดียวโดดๆไปนี่แหละครับ
ตัวเลขเอามาให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
บาทนี้ เอาก็ค่อยบ่ได้คิดมากเนาะครับเนาะบ่ได้แปล
แต่เป็นเลขดัง
บ่ได้คิดมาก
ซื้อยาก
<laughs> ตัวนี้คือเลขบ่คิดมากครับเนาะ
ที่ว่าจะพากันได้ก็บ่ได้เพราะนั่น
แล้วก็อีก 2ตัวสุดท้าย 2ตัวหันก็เป็นวันที่ 14นะครับเด้อ
ซื้อได้
ฟังเอาเด้อครับเด้อ เป็นวันที่14นะครับเด้อเอาให้ไปพิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางการที่เฮาที่ลงทุนทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงนะครับเนาะ เอา
กินข้าวกัน
ครับบัดนี้ก็พอไหวก็ได้เข้าไปคุยกับเพิ่นอาจารย์ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือเพิ่นอาจารย์ก็ให้นำหนามาก่อนคือเป็นเลข7เนาะครับเนาะ เอา เพราะว่าเป็นหยังคือให้ตัวเดียว เพิ่นว่าเพิ่นกะ ยังบ่ทันได้ อีก2ตัวหั่นเพิ่นบ่ทันได้มั่นใจครับ เพิ่นบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่ายังเป็นล่างๆอยู่ ยังเป็นล่างๆอยู่เพิ่นก็เลยบอกว่าวันที่14เพิ่นก็สิมี พิธี แล้วก็สิให้เป็นตัวเลขเด็ดๆอีก2ตัวสุดท้ายนะครับเนาะมันก็สิครบ3ตัวแม่นบ่ครับ คือว่า วันที่14นี่ มันก็สิเป็นมือพิธีต่างๆนะครับร่วมเข้ามา มือนั่นเพิ่นก็สิคอยเข้าไปย้ำให้อีกทีนึงเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังทำสมาธิอยู่ เพิ่นก็เลยว่าเอาตัวนี้ไปพิจารณาก่อนส่วนอีกที่เหลือหั่นก็ให้ตามช่อง YouTube ต่างๆเอาไว้คือ พอไหวมามือนี้ก็พอไหว คนเดิมนี่ก็ได้เป็นเลข7มาก่อนครับก็เป็นคนแรกก็ว่าได้เนาะครับเนาะเป็นคนแรกก็ว่าได้ที่ได้เลข7มาก่อนนี่ครับเนาะ ก็มากับกาพารวยครับมากับกาพารวย ก็ ให้ติดตาม เอาไว้เด้อครับเด้อช่อง พอไหวคนเดิมครับพอไหวคนเดิมสิจัดให้เต็มที่เลยนะครับตัวเลขเด็ดๆดังๆกับเพิ่นอาจารย์ตรงนะครับเนาะ ที่มามื้อนี้ก็อยู่ที่วัดบุรพาราม ปูกุญแฮหม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ด ก็บ่ทันได้แล้วเพิ่นสิเฮ็ดแท่นขึ้นให้ ญานะครับเด้อญาก็สิมานะครับญาสิมา ญาสิมาเนาะครับเนาะเพิ่นสิเอาญา มาให้นะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังจัดการพื้นที่อยู่ครับว่าสิเฮ็ดเขาจังไดนะครับ สิย้าย ไปจังไดนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลข ที่พอไว้สิให้เบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยว
เนาะเพิ่นมีงานใหญ่เฮาก็
เพิ่นมีงานไงก็พ่อสิได้มาล่ำน้ำกันเด้เหมือนกันได
อ๋อเดี๋ยวผมสิเป็นเจ้าภาพนางรำน้อย
ก็คือว่าปูนาคว่า
สา ธุลูกหลานสิได้เอานางรำน้อยมา
โอ้
รำให้ปู่
โอ้ มีบุญอยู่ในรูปดังนี่ห้องเฮงอยู่นี่แม่ปัดตัว อันนี้เป็นเลขนำของเพิ่นอาจารย์ตรงนะครับเด้อแต่ว่าบ่ได้ฟันธงว่าเป็น เลขตัวใดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้ โอ้ อัน นี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวไปเอาน้ำปูไปขอน้ำปูไปขอน้ำปูลูก
ก็เลยเสียน ให้นำไปก่อนนะครับเนาะอีก2ตัวสิติดตามให้นะครับเด้อ
ไม่พ่อเด็ดให้อีพ่อเด็ดให้ไปขายอยู่รถไป
สิติดตามให้
อยู่รถอีพ่อเด็ดให้
ผู้ใดที่ FC ที่เข้ามาชมของช่องพอไหวคนเดิมแล้วนะครับเนาะให้ติดตามไปเรื่อยๆครับติดตามไปเรื่อย
ไปเร็ว
เมื่อกี้ก็นั่งคุยกับเพิ่นอาจารย์ตรงอยู่ก็คือสิเห็นสิฮู้แล้วเนาะครับเนาะเพราะว่า บ่ทายหน้าทายตาเพิ่นครับเพิ่นก็อนุญาตให้ทายอยู่แต่ว่าพอไหวคนเดิมบ่ทายครับ เป็นการ save เพิ่นเพราะว่า โควิดมันก็หลายเนาะเพิ่นก็ย่านเพิ่นถูกตรวจสอบนะครับเนาะก็เลยต้อง save เพิ่นไว้เฮาก็มาเอาบรรยากาศที่แค่ขางวัดครับขางวัดขางนี่ครับเนาะ เอาสิให้ไปซื้อจังไหนล่ะพรเด็กเจ็ดตัวเดียวสั่นก็จับใส่ครับมักตัวใดก็จับใส่นะครับเนาะ
เมื่อกี้ไปเห็นขี้เกียจอยู่เทิงหัวปูเหมือนเด้อพ่อขี้เกียจอยู่เทิงหัวปูพุ่น
ว่าจังไหนอันนี้ ครับอันว่าจังไหนก็กล้านี่ว่า
โอ้ย พอดีย่างไปพอดีเห็นขี้เกียจจับอยู่เทิงหัวปูตาทิพย์
เออ เออเออเออ
ผมเลยว่า
ปูไหนปูก้นแห่นี่บ่
ปูตาทิพย์นี่นะครับ
ปูตาทิพย์เฮานี่บ่โอ
งานผมเล้ยว่าขี้เกียจมันเป็นอิหยังล่ะพ่อ
อืม
เพิ่นให้เจ็ดมาตัวเดียวขี้เกียจตัวหนึ่ง
อืม
แต่เก่าขี้เกียจมักให้โชคเด้ผม
เออเออ
แต่เก่าก็เคยได้น้ำขี้เกียจนี่แหละ
ขี้เกียจมันก็เป็นเจ็ดนั่นเด้ล่ะ
ขี้เกียจเป็นเจ็ดมา
เออเจ็ดมันมีสี่ขาเด้บัดนี้
ว่าก็เอา74ซะบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เจ็ดสี่บัดนี้
อาจารย์เพิ่นให้มาแล้วเจ็ดตัวเดียวนี่
ให้เจ็ดตัวเดียวละบัดนี้ ก็
ขี้เกียจมีสี่ขา
มีสี่ขามันมีตัวหนึ่งอีก
74คันสามตัว741 จับหัวปูปูก็สิเป็นเจ็ดพุ่นล่ะเนาะห้ามเจ็ด
เออ เออ ปูก็เป็นเปียดทันตัวปู
แม่นบ่ปูเป็นเจ็ดอ๋อ
ปูเปียดตัวเนาะ
อ๋อบัดนี้
เอาเฮาก็เอาตัวนี้ไปก่อนกับให้ FC ใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะว่ากล้าไปเห็นขี้เกียจจับ
อยู่หลังหัวปู
เออ
พ่อลองไปเบิ่งเพิ่นจับอยู่นั่น
หลัง ตี
แม่นจับอยู่
โอ้
หัวปูนั่นพอดี
กะสิเอาเลขตัวเอาขี้เกียจใส่กับปูป่ะ
เออเอาขี้เกียจใส่กับปู ใส่เจ็ดตัวเดียวขี้เกียจใส่
ได้เก็ดตัวเดียวขี้เกียจใส่เนาะไป
เวลาปูยิ้มปุ้ยๆแล้วมันดีใจ
เอาป้าบัดนี่พอไว้สิพาไปเบิ่งครับโอ้ปูยิ้มมาซั่นว่า ใส่น้อขี้เกียจกล้าพารวยว่าเห็นขี้เกียจว่าซั่นครับอยู่ปูตาทิพย์ว่าซั่นว่าพอไว้คือบ่เห็นบ่ขี้เกียจลักหนีจากพอไว้มาเนาะเอาย่างไปเบิ่งอีกทางครับโอ้ บ่เห็นครับไปแล้วขี้เกียจไปแล้วนะครับเนาะ เห็นตะปูอยู่นี่นะครับปูอยู่นี่ เอาบาดนี่เฮากับบ่เบิ่งปูนะครับเนาะ ปูตาทิพย์เฮาครับ โอ้ปูก็ได้เนาะ เอาเฮาก็ได้แล้วนะครับเนาะเอาเฮาตาม7ไปก่อน ได้อีก2ตัว พอไหวคนเดิมก็สิตามให้เด้อครับเด้อ พอไหวคนเดิมก็สิตามให้อีก2ตัวเนาะเฮาตาม2ตัวไปเรื่อยๆนะครับเนาะ บาดนี้เฮาก็ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อFC เข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอไหวคนเดิมให้พอไหวคนเดิมมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเนาะกดไลค์กดตามกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอไหวก็สิได้มีคลิปดีๆส่งตรงถึงท่านอยู่ตลอดเวลาแล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ